ครับเรามีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่จะมาเรียนถามท่านรองศาสตราจารย์ดร.อำไพ ปั้นทองนะครับซึ่งตอนนี้ท่านพร้อมที่จะตอบแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์คร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ
ะ
ะ
คำถามถามเรื่องมะเร็งตับ มีสาเหตุมาจากพยาธิใบไม้ตับ
อืม
<laughs> การรับประทานผลิตภัณฑ์บิมสีเขียวจะช่วยฆ่าพยาธิใบไม้ในตับได้หรือไม่ดูไม่ค่อยเกี่ยวกันนะฮะ
ไม่น่าจะใช่นะคะ
<laughs> คือ พยาธิใบไม้ตับเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งของมะเร็งตับแต่มะเร็งตับมันก็ยังมีสาเหตุอื่นใช่ไหมฮะ
ครับ หลายๆสาเหตุ
เช่นไปทานพวก สารพิษ
อ่า
จากเชื้อราพวกอัฟลาท็อกซิน
ครับ อืม
หรือดื่มสุราเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม พักผ่อนไม่เพียงพอก็เป็น
ใช่ค่ะ
เป็นไวรัสก็เป็น
เป็นไวรัสตับอักเสบ BC อะไรมันก็ก่อให้เกิดมะเร็งได้
ครับ
ทีนี้ถ้าจะ ถามว่ามันไปฆ่าพยาธิใบไม้ตับได้ไหมก็คงไม่ฆ่า
<laughs> ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะเอาละก็คำถามแรกผ่านไป
ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของ เม็ดเลือดขาวค่ะอาจารย์ก็คือผลิตภัณฑ์บิมสีเขียวเนี่ยนะคะกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวตัวช่วยมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นแต่ ท่านนี้เนี่ยถามมาว่าเขามีปัญหามะเร็งเม็ดเลือดขาวซึ่งมีปริมาณเม็ดเลือดขาวที่มากกว่าปกติใช่จนเป็นอันตรายต่อชีวิต
อืม มากกว่าปกติ
เขาจะสามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนเพื่อดูแลมะเร็งเม็ดเลือดขาวใช้ได้หรือเปล่าอะคะ
คือมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันเกิดจากการสร้าง เม็ดเลือดขาวที่ผิดไปจากปกติ
อืม
มันก็คือสิ่งผิดปกติถูกไหมฮะของร่างกาย
อ่าฮะ
ค่ะ
อืม
มันไม่ได้สร้างเซลล์ที่ปกติ
ครับ
แต่บิมเนี่ยมันไปกระตุ้นเซลล์ที่ปกติ
อืม
นะให้ทำงานให้ดีขึ้นหลั่งสารที่ไปกระตุ้นเซลล์นักฆ่าให้มากขึ้น
ครับ อืม
นั้นเซลล์นักฆ่าก็สามารถที่จะไป จัดการกับเซลล์ที่ผิดปกตินั้นได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็คงจะใช้สูตรเดียวกับมะเร็งทั่วไป
ค่ะ
คือการรักษาก็คงจะอยู่ในการดูแลของหมอด้วยถูกไหมแพทย์ก็จะทำขั้นตอนรักษาต่างๆไป
ก็คือ ใช่ค่ะ ถ้าจะ ใช่ถ้าจะใช้บิมเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิต
ครับ
ก็น่าจะใช้บิมสีเขียวร่วมกับน้ำมังคุดนั่นแหละค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาบางเรื่องเนี่ยยังต้องให้คุณหมอแพทย์เป็นผู้ดูแลอยู่ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับท่านนี้ถามมาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมังคุดครับว่าถ้าจะให้เด็กดื่ม ควรจะอยู่ในปริมาณเท่าผู้ใหญ่ไหมฮะปกติผู้ใหญ่จะอยู่เท่าไหร่
ไม่ ครึ่งถึงหนึ่งซองได้
ครึ่งถึงหนึ่งซองก็ประมาณ300ได้ไหมฮะ
ค่ะ 150 ซีซีก็คือหนึ่งแก้วหนึ่งแก้วค่ะหนึ่งแก้ว
150 ซีซีประมาณหนึ่งแก้วนะฮะ ถ้าเป็นเด็ก
ที่เด็กทีนี้เด็กเนี่ย เราไม่อยากให้เด็กเล็กใช้เท่าไหร่เพราะว่านี้ตามกฎของอย. เขาจะห้ามใช้ในเด็กและสตรีมีครรภ์
อ๋อ อืม
ก็ควรจะเป็นที่เด็กโตแล้วอะนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็ครั้งละสักครึ่งแก้วก็ได้
ก็ คือถ้าดื่มก็ดื่มไม่มาก
ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
คือถ้าเด็กทานมังคุดได้เนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะก็น่าจะดื่มน้ำมังคุดได้เพราะมันก็คือเนื้อและเมล็ดมังคุดอะนะคะ
อืม ก็คือน้ำผลไม้
ใช่ค่ะค่ะ
ถูกไหมฮะแต่เป็นน้ำผลไม้ที่มีเนื้อ
ค่ะ
สักแบบว่าผสมลงไป
ผสมอยู่
รสชาติ
อยู่ใน
ค่ะค่ะ
ก็อร่อยเหมือนน้ำผลไม้ด้วยนะ
คือเราถือว่ามันเป็นอาหารเสริมที่
อืม
มีการทำงานกับร่างกายเป็น functioning food supplement
คือทานอาหารเป็นยา
เป็นยาใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปกังวลหรืออย่าไปสงสัยว่ามันมีผลอะไรที่มันมีการ
ค่ะ
เติมแต่งสารอะไรแม้กระทั่ง
ข้างเคียง
ค่ะ
น้ำตาลเราก็ไม่ใส่
น้ำตาลก็ไม่ใส่สีก็ไม่ใส่สารกันบูดก็
สารกันบูดอะไรเราก็ไม่ใส่
คือ
ไม่มีค่ะ
ธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากังวลเลยคือถ้าจะให้ดื่มเนี่ยดื่มในการดูแลสุขภาพผมว่าโอเคนะฮะแต่ถ้าจะบอกว่าให้ดื่มเพื่อเป็นการบรรเทาหรือรักษาเนี่ยอาจจะ
ใช่ค่ะค่ะ ไม่ได้ค่ะ
ยังไม่แนะนำนะครับ
ค่ะเสริมสุขภาพมากกว่า
ค่ะมาที่คำถามนี้นะคะผลิตภัณฑ์ Operation BIM สีฟ้านะคะที่แนะนำสำหรับดูแลเบาหวานถ้ารับประทานในปริมาณที่มากเกินไปนะคะจะทำให้น้ำตาลตกจนมีอาการเวียนศีรษะหน้า
อือฮึ
เออ
มืดมึนงงได้หรือไม่ค่ะ
อืม คือผลิตภัณฑ์ของ Operation BIM เนี่ยนะคะมันจะปรับภูมิคุ้มกันให้เกิดภาวะสมดุล
ค่ะ
ครับ
สูตรสีฟ้าก็เหมือนกันมันก็จะไปปรับ ภูมิคุ้มกันเซลล์เม็ดเลือดขาวบางตัวที่ทำงานมากกว่าปกติให้กลับมาทำงานตามปกติเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบิมสีฟ้าเนี่ยมันแค่จะไปลดสารที่หลั่งออกมา2ตัวนะคะ
อืม
จาก T helper ตัวที่1นั่นก็คืออินเตอร์เฟอรอนแกมมาแล้วก็ TNF alpha ซึ่งสาร2ตัวเนี่ย ถ้ามันเยอะเกินไปมันจะไปมีผลทำลายเซลล์ตับอ่อน
ครับ
ทำให้อินซูลินหลั่งน้อยลง
อืม
แล้วมันก็ไปทำให้ตัวรับอินซูลินที่ผนังเซลล์เนี่ยดื้อต่ออินซูลิน
ครับ
ทีนี้ สูตรสีฟ้าเนี่ยมันจะลดลงมาให้อยู่ในระดับสมดุล
อืม
ปรับให้สมดุลเท่านั้นก็คืออยู่ในระดับปกติ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำไปกว่าปกติ
อยู่ๆก็เกิดอาการเยี่ยวบ่อยทั้งคืนทั้งวันเยี่ยวแล้วก็หิวน้ำไปหาหมอหมอตรวจว่าคุณเป็นโรคเบาหวานนะเช็ดดูก็ขึ้น 180หมอก็ให้ยากินตอนแรกๆกินยาเบาหวานอย่างเดียวนะ
นะฮะ ครับ
หมอตรวจว่าความดันขึ้นให้ยาความดันต่อ
อ้าว ความดันอีก
กินขวดไปบอกหมอปวดท้องหมอว่าเป็นกระเพาะอ้าวให้ยากระเพาะกิน
อ่า อ้าว
เป็น4แล้วนะไปตรวจหมอว่าอ้าวคุณนี่โรคไขมันในเลือดกินยาไขมันในเลือดต่อพอกินเสร็จประมาณ6 ปีกว่าหมอตรวจว่าคุณก็เดกินยาไม่ได้แล้วนะคุณไตมันเสื่อมคุณต้องฉีดยาอย่างเดียวแต่ยาความดัน
อ้าว ความดันต้องกิน
ไขมันในเลือด
ไขมันกิน
กระเพาะต้องกิน
กระเพาะกินแต่ว่าเบาหวาน
แล้วก็เบาหวานต้องฉีด
ใช้ฉีดอะไรฮะ
จะฉีดไอซูลินไปไหนก็ทบพดหมดเลยไปมาเป็นถุงเลยนี่
โอ้
ดูว่า
เดี๋ยว
มาให้เช้าเคนหนึ่งตอนเย็นเคนหนึ่งทุกวันเลย
ทุกวันเลย
4 ปีฉีดตลอดนะ
โอ้โห
ไม่ขาดเลย4 ปีก็พอดีเจอกับน้องเซะ
ครับ
บอกว่าคุณต้องมาฟังเขาบรรยายแบบนี้แบบนี้แบบนี้ผมก็น่าสนใจวะพอกินกระปุกแรกก็รู้สึกตัวมาเบาขึ้นตึงนอนก็ไม่เมื่อยไม่อะไรก่อนนะขับรถก็ไม่ได้นะ
อืม
เมื่อยหมดเลยนี่ปวดเอว
ครับ
พอเข้ากระปุกที่สองก็ ทำไมว่าดีขึ้นดีหมดทุกอย่างแล้วของอื่นนะปวดเมื่อยนี่ดีหมด
เออ อือฮะ ตอนนั้นก็ยังฉีดอินซูลินยังฉีดอยู่กินยาด้วย
ยังฉีดอยู่ยังฉีดอยู่ กินยาด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็พอกินถึงสามกระปุกนี้ ไปเช็ดดูก็ ดีขึ้นน้ำตาลตอนนี้ไปตรวจก็87
อันนี้ไม่ได้ใช้เลยเลยนะ
ไม่ได้ใช้แล้วเพราะ
ไม่ได้ใช้แล้วเหรอทุกวันนี้นี่ปกติละ
ปกติแล้วตอนนี้
น้ำตาลเหลือ
87
ความดัน
ความดัน103
103
โรคต่างๆเนี่ยมันจะมีสาเหตุเกิดมาจากว่าไอ้ตัวนั้นเยอะเกินไป
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้เยอะเกินไปแต่ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันไปลดลงมาให้อยู่ในระดับปกติแค่นั้นเอง
อืม คือเวลาที่เราป่วยก็คือเราผิดปกติเนี่ย
ใช่
มันคือมากไปหรือน้อยไป
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะดูแลในระดับภูมิคุ้มกันวิทยาเนี่ยก็ต้องเข้าใจหลักการพวกนี้ด้วย
ค่ะ
ซึ่งแพทย์ปัจจุบันทุกวันนี้ยังให้ความเข้าใจความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยไหมฮะอาจารย์
ด้วยค่ะสมัยนี้นี่ เราถือว่าเรื่องเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันเนี่ยค่อนข้างสำคัญเพราะฉะนั้นก็จะมีการศึกษาเพิ่มขึ้นนะ
ครับ อืม
ทุกคนก็จะมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันเนี่ยมากขึ้นแต่อย่าลืมว่าวิทยาการการวิจัยเนี่ยมันไปเร็วมากเลย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นมันก็มีเพิ่มใหม่มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นคนที่จะ สามารถติดตามอันนี้ได้มันก็จะต้องอ่านเป็นประจำ
ครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถติดตามรายการของเราได้
ค่ะ
ก็จะได้ความรู้อย่างที่อาจารย์ได้ตอบกันไปนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค
ค่ะสวัสดีค่
มากเลยครับ
่ะ
ะ